สำหรับทิศทางราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะครับ ราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ทางนี้เนี่ยเราเห็นราคาเริ่มอ่อนตัวหรือมีลักษณะของการย่อตัวลง ตอบรับ การคาดการณ์เกี่ยวกับสถานการณ์สงครามการค้าในฝั่งสหรัฐที่มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับ ทางนี้เนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนะครับกำลังฟอร์มทีมเศรษฐกิจและก็ฟอร์มทีมความมั่นคงระหว่างประเทศครับ โดยทยอยเปิดเผยหรือรายงานรายชื่อคณะทำงานในชุดรัฐบาลทรัมป์ สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งการเปิดเผยคณะรัฐมนตรีหรือเปิดเผยคณะทำงานของคุณทรัมป์สะท้อนให้เห็นนะครับว่าสถานการณ์แนวโน้มความตึงเครียดทางด้านสงครามการค้ามีแนวโน้มรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้เนี่ยคนที่ทรัมป์ตั้งขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศและมีหน้าที่ในการต่อรองหรือเจรจาต่อการค้าระหว่างประเทศมีแนวโน้มที่จะทำให้สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศโดยเฉพาะสงครามการค้ามีแนวโน้มทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างความวิตกกังวลให้กับนักลงทุนนะครับเพราะหากสหรัฐตั้งกำแพงภาษีที่สูงมากขึ้นภาพของเงินเฟ้อจะมีสัญญาณของการเร่งตัวขึ้นครับปัจจัยดังกล่าวอาจจะส่งผลต่อธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดให้มีโอกาสที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายได้น้อยลงนะครับทางนี้เนี่ยความวิตกกังวลดังกล่าวกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างแรงกดดันต่อราคาทองคำอย่างชัดเจนครับวันนี้เนี่ยประธานเฟดริชมอนด์แล้วก็ประธานเฟดมินาโอโปลิสนะครับคุณโทมัสบากินและคุณนิวแคสคาลีมีการออกมากล่าวสุนทรพจน์แสดงถึงความวิตกกังวลต่อแนวโน้มภาพโดยรวมของเงินเฟ้อที่อาจจะอยู่ในระดับที่สูงนะครับและก็กังวลต่อทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจที่อาจจะมีภาพของการชะลอตัวลงสัญญาณดังกล่าวสะท้อนให้เห็นนะครับว่าการเปลี่ยนประธานาธิบดีและมีแนวโน้มที่จะเห็นเงินเฟ้อกลับไปเร่งตัวขึ้นทำให้ประธานเฟดสาขามีการแสดงถึงความวิตกกังวลต่อประเด็นดังกล่าวการออกมาแสดงความเห็นในลักษณะดังกล่าวนะครับดันบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรให้มีการเร่งตัวขึ้นและก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยลดการคาดการณ์นะครับว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในระดับที่มากเหมือนกับเคยส่งสัญญาณไว้ทางนี้เนี่ยโปรแกรมเฟดวอททูนะครับสะท้อนให้เห็นว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมประจำเดือนธันวาคมซึ่งเราจะทราบผลในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับบ่งชี้ว่านักลงทุนเนี่ยลดการคาดการณ์จากระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือต่ำกว่าระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะมีการปรับลดดอกเบี้ยในระดับ ยี่สิบห้า เบสิสพอยต์ และไปเพิ่มน้ำหนักอยู่ที่ระดับ สี่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับที่เฟดจะมีการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับ สี่จุดห้า ถึงระดับ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ไปดัน bond yield ปรับตัวขึ้นดันดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นแล้วก็กลับมากดดันราคาทองคำอย่างชัดเจนครับภาพการเคลื่อนไหวของทองคำตลาดโลกเนี่ยมีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway down นะครับลดระดับสูงสุดและลดระดับต่ำสุดในระดับรายวันลงภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำในระยะสั้นมีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทางซึมตัวลงนะครับอย่างไรก็ตามแม้ว่าราคาทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาแล้วในระดับหนึ่งแต่การเด้งกลับหรือการ rebound กลับถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้นักลงทุนจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับหากการ rebound หรือการฟื้นตัวกลับของราคาทองคำยังเป็นไปอย่างจำกัดหรือราคาเนี่ยไม่สามารถทำ new high หรือทำระดับสูงสุดใหม่จากวันก่อนหน้าโดยระดับ high และระดับ low หรือระดับสูงสุดระดับต่ำสุดในระดับรายวันยังคงลดระดับลงมานะครับภาพทองคำก็ยังมีลักษณะหรือมีภาพของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway down ที่ยังคงชัดเจนอยู่นะครับดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนครับอาจจับตาดูว่าการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นของทองคำจะมากน้อยแค่ไหนถ้ายังไม่ผ่านแนวต้านหรือผ่าน high นะครับของวันก่อนหน้าในโซนระดับ สองพันหกร้อยยี่สิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เรายังแนะนำแบ่งทองคำออกขายโดยสถานะขายเนี่ยตั้ง stop loss หรือตัดขาดทุนถ้าราคาเกิด breakout หรือผ่าน สองพันหกร้อยสี่สิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นกรอบ channel ของทิศทาง sideway down นะครับทางนี้เนี่ยเมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงดูครับว่าจะทรงตัวหรือสร้างฐานเหนือแนวรับได้ไหมวันนี้เนี่ยเราให้แนวรับ สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็น low หรือเป็นระดับต่ำสุดของวันก่อนหน้านะครับถ้าราคายังสามารถทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ได้หรือไม่มี low สักสองวันมองว่าแรงขายอาจจะเบาลงจังหวะของการเด้งกลับหรือการฟื้นตัวกลับของราคาเนี่ยอาจจะเพิ่มมากขึ้นอาจใช้แนวรับระดับดังกล่าวในการเข้าซื้อคืนสำหรับคนที่ขายเอาไว้แล้วนะครับอย่างไรก็ตามถ้าราคาเกิดหลุดแนวรับระดับดังกล่าวครับชะลอการเข้าซื้อไปที่แนวรับถัดไปประเมินไว้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับทั้งนี้เนี่ยนักลงทุนสามารถจับตาปัจจัยแวดล้อมเพื่อเป็นปัจจัยชี้นำราคาทองคำเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้น Wall Street ในฝั่งสหรัฐจะเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าตลาดหุ้น Wall Street หลังจากขึ้นอย่างร้อนแรงแล้วเริ่มมีแรงขายทำกำไรในช่วงสั้นสลับกลับลงมาทองคำเนี่ยก็เริ่ม rebound หรือฟื้นตัวขึ้นสวนทางกับตลาดหุ้น Wall Street ที่ปรับตัวลงนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถใช้เป็น indicator หรือใช้เป็นสัญญาณซื้อสัญญาณขายในตลาดทองคำในช่วงนี้ได้ครับกองทุนขนาดใหญ่อย่างเช่นกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ โกทัสวันนี้เนี่ยขายทองคำออกมาถึง สี่จุดแปดแปด ตันนะครับ Year to date หรือตั้งแต่ต้นปีจนถึงณปัจจุบันขายสุทธิ เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ตันครับถ้ากองทุน เอส พี ดี อาร์ โกทัสชะลอ แรงขายหรือขายน้อยลงหรือไม่ขายกลับมาซื้อนะครับก็มองว่าภาพของทองคำมีโอกาส rebound หรือมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีครับนอกจากนี้อยากให้จับตาการเปิดเผยหรือการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐรวมทั้งถ้อยแถลงของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดแล้วก็ประธานเฟดสาขานะครับและก็ประธานเฟด คุณโจโรมพาเวลที่จะมีการออกมากล่าวสุนทรพจน์ในช่วงวันพฤหัสบดีนะครับก็อาจจะเป็นสัญญาณหรือเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สามารถชี้นำการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำในระยะสั้นได้เหมือนกันครับทั้งนี้สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่จะมีการทยอยประกาศหรือรายงานออกมาในคืนวันพุธนี้นะครับจะเป็นตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานหรือ คอ ซี พี ไอ จะมีการรายงานหรือเปิดเผยในช่วง สองทุ่มสามสิบ นาทีนะครับจะส่งผลต่อการแกว่งตัวหรือการสวิงตัวของราคาทองคำเพราะเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญในการกำหนดนโยบายการเงินครับช่วงเวลาประมาณ สามทุ่มสี่สิบห้า ตีหนึ่งและตีหนึ่งครึ่งนะครับจะมีประธานเฟดและผู้ว่าการเฟดสามสาขาออกมากล่าวสุนทรพจน์นะครับก็อาจจะส่งผลต่อแนวโน้มการคาดการณ์หรือการประเมินการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐได้เหมือนกันครับ ในส่วนของวันพฤหัสบดีนะครับจะมีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ พี พี ไอ เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อทางด้านการผลิตนะครับช่วง สองทุ่มสามสิบ นาทีและไฮไลท์ของวันพฤหัสบดีอยู่เวลาประมาณตีสามตามเวลาประเทศไทยนะครับประธานเฟดคุณโจโรมพาเวลจะมีการออกมากล่าวสุนทรพจน์อยากให้จับตาดูครับว่าคุณพาเวลจะมีการส่งสัญญาณหรือแสดงท่าทีอย่างไรต่อการกำหนดนโยบายการเงินนะครับถ้ายืนยันว่าจะผ่อนคลายนโยบายการเงินต่อเราก็มองว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยจะสามารถส่งผลให้ราคาทองคำ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นได้แต่ถ้าประธานเฟดยังลังเลนะครับต่อแนวโน้มของเงินเฟ้อที่อาจจะไม่ปรับตัวลงแล้วก็อาจจะยังคงใช้สัญญาณของการคุมเข้มนโยบายการเงินต่อไปเพื่อกดเงินเฟ้อให้ชะลอตัวลงนะครับภาพดังกล่าวอาจจะสร้างแรงกดดันสลับกลับมายังตัวราคาทองคำได้เช่นเดียวกันครับอย่างไรก็ตามถ้านักลงทุนท่านใดเนี่ยอยากจะอัปเดตทิศทางแนวโน้มราคาทองคำก็สามารถมาร่วมงานสัมมนาดีๆกับทาง Money Chat ได้นะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ซึ่งคุณธิภาประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ วาย แอล จี จะร่วมเป็นวิทยากรหรือเป็น speaker ในงานสัมมนาด้วยนะครับและ วาย แอล จี เนี่ยก็จะไปเปิดบูธแนะนำการลงทุนด้วยใครสนใจ product หรือผลิตภัณฑ์การลงทุนทองคำในรูปแบบใดก็สามารถมาติดต่อสอบถามหรือเปิดบัญชีได้นะครับทั้งนี้สามารถสำรองที่นั่งโดยสแกน คิว อาร์ Code ผ่านหน้าจอณปัจจุบันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ